นมแต่ละประเภทเนี่ยสามารถที่จะทำฟองนมแล้วเนี่ยดีไม่ดียังไงนะคะ อืม อืม ตัวนี้จะรู้สึกแบบหนักกว่าจริงๆแหละเขาก็ขึ้นฟองได้ทุกแก้วเลยนะ ทุกสูตรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ เน่ก็จะมาตอบคำถามนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านเลยค่ะ ถามเข้ามาว่านมแบบไหนทำฟองนมดีไม่ดียังไง นม low fat ดีไหมอะไรแบบนี้นะคะ เน่ก็เลยว่าโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปตอบคำถามกัน แต่ว่าเน่ตัดสินใจว่าขออนุญาตนะคะ เราจะใช้นมแค่ยี่ห้อเดียวกันค่ะ เพราะว่าพอเป็นแบบหลายๆยี่ห้อเนี่ยเดี๋ยวบางทีมันจะกลายเป็นว่าแบบเออเนื้อนมไม่เหมือนกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เลยว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปหาซื้อมาเลยค่ะ ไปเอานมเมจิเท่าที่หาได้นะคะ ณ ตอนนี้เท่าที่หาได้นะคะ ก็จะมี หก ตัวนี้นะคะ ค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นนมบาริสต้านะคะ ซึ่งนมบาริสต้าเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเป็นนมที่ตีฟองนมได้ง่ายแล้วก็เนียนนะคะ จริงๆบอกไม่เคยใช้นะ เดี๋ยววันนี้จะมาใช้ ตัวที่สองก็จะเป็นนมสดรสจืดที่เราใช้กันปกติเลยนะคะ แล้วก็ตัวที่สามนี้จะเป็นนมแบบไขมันต่ำค่ะ ตัวที่สี่จะเป็นนมแบบไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ lactose free แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ Go Max นะคะ Go Max นี่ก็คือเขาบอกว่าของเขาก็คือจะเป็นแบบ rich and creamy นะคะ ก็คือเรียกว่าคือเพิ่มความมันเข้าไปอีกว่าอย่างนั้นนะ ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน <laughs> โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองกันนะคะ ทำฟองนมด้วยเครื่องชงอันนี้เลยนะคะ ไอ บี เซเว่น รุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเนี่ยก็จะมาเรียกว่าทำฟองนมโดยใช้ตัวเทอร์โมมิเตอร์นะคะ คือใช้ตัวเทอร์โมมิเตอร์เพื่อที่ว่าจะได้แบบให้มันเหมือนกันทุกแก้ว ก็คือเรียกว่าเดี๋ยวพออุณหภูมิของนมอะค่ะเริ่มแตะที่ ห้าสิบห้า องศานี่ก็จะปิดแล้วอย่างนั้นนะคะ จะได้เหมือนเหมือนกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวปริมาณนมที่ใช้เนี่ยใช้ประมาณเนี่ยค่ะ เอาเต็มนี้เลย เต็มถ้วยตวงนี้มันจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ โดยที่เนี่ยใส่ตัว pitcher สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เอาเป็นว่าทำการทดลองในสไตล์ของตัวเองแล้วกันนะคะ ก็คือจะพยายาม control แหละ แต่ก็ ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าจะพยายามแหละนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นโดยการเทนมกันก่อนเลยค่ะ อ่ะ วาง pitcher มารอเลยนะคะนมก็ต้องบอกว่าออกมาจากตู้เย็นมาพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความเย็นก็น่าจะพอๆกันแล้วนะ โอเค เริ่มเลยละกัน ขออนุญาตเทก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาทำฟองนมเราจะได้ทำไปรวดเดียวเลย เอาใส่แบบว่าเต็มพอดีอย่างนี้นะคะ จะได้แบบไม่ไม่ต้องมีว่าแบบเอ๊ะเอียงน้อยเอียงมากเอียงหน้าเอียงหลัง เอาจริงๆนะคะ แค่เวลาที่เทเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นสีของนมที่ไม่เหมือนกันแล้วนะคะเนี่ยเนี่ยเวลาที่แค่แค่เราเทเนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงเนื้อของนมที่ไม่เหมือนกันแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะเริ่มต้นด้วยเหยือกแรกเลยค่ะ อันนี้เป็นนมสดบาริสต้านะคะ มา จุ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็เอียง เดี๋ยวจะพยายามเอียงให้องศาเท่ากันหมดนะคะ โอเค ก็คือเทคนิคของเน่นะคะ เน่จะแค่จุ่มลงไปแค่ระดับนี้นะคะ แล้วก็จะเอียงแล้วจะไม่ขยับ pitcher เลย เพื่อที่ว่าจะพยายาม control ให้เขาเหมือนกันที่สุดนะคะอ่า สำหรับบาริสต้านะคะ เราก็จะเห็นเนื้อของนม นี่เป็นไงคะ นี่นะคะ ยังไม่ทำอะไรกับเขาทั้งนั้นค่ะ วางไว้ก่อนค่ะ แก้วที่สองจะเป็นอันนี้เป็นเมจิธรรมดานะคะใส่เข้าไปเอียงเหมือนเดิมนะคะ เอาระดับเท่าเดิม ใส่เข้าไปเอียงเหมือนเดิมนะคะ เปิด อันนี้เป็นเมจิแบบธรรมดานะคะ ก็ก็มีฟองนิดหน่อยเนาะอ่ะโอเค ยังไม่ทำอะไรกับเขานะคะ ตามด้วย อันนี้จะเป็นแบบ low fat ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ใส่ไปเอียงนิดนึง ถ้าเราดูตัวนี้นะคะ เราจะเห็นว่าฟองเขาก็จะมีความเนื้อที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ฟุยๆหน่อยๆเนาะอ่าดูนะคะ ต่อไป ตัวนี้จะเป็นตัว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่าไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะ ก็ จะเป็นเนื้อประมาณนี้ค่ะ นี่นะ เดี๋ยววางทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไปด้วยกันนี่แหละ อ่ะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็น lactose free นะคะ lactose free นี่นะคะ lactose free นี่เน่มีความรู้สึกว่าเหมือนฟองเขาจะมีความแบบแน่นๆหน่อย อ่ะ ต่อไปตัวนี้นะคะ เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร Max Go Go Max <laughs> Go Max นะ Max Go อ่า นี่ก็จะเป็นตัว Max Go นะคะ ก็ได้ครีมที่ค่อนข้างที่จะเนียนเหมือนกันเนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเปรียบเทียบกันนะคะ สำหรับ หก แก้วนี้ค่ะ นี่ ลองดูนะ ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย ก็ ก็คือมันก็ต้องเรียงลำดับตามเวลานะคะ ที่ ที่เราทำมา อ่ะ ถ้าหากว่าเราดูนะคะ นี่ ฟองของตัวบาริสต้าค่ะ ฟองเขาจะแบบเนียนแบบเนียนฟูเลยเนาะ นี่เราตีแก้วแรกนะคะเนี่ย ฟองยังอยู่เลย เดี๋ยวเราชิมดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะ ไหนๆก็ ไหนๆก็ไหนๆ อืม หวาน อืม โอเค ก็ได้เป็นนมหวานหอมนะคะ แต่จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนมนะ เอาจริง ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่แบบเดี๋ยวหวานหอมทุกแก้ว อ่ะ ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อเมจิธรรมดานะคะ เป็นนมข้นจืดเมจิธรรมดา อันนี้นี่คือเรียกว่าเราตีกันแบบไม่ได้เคาะฟองไม่ได้อะไรกันเลยนะคะ อันนี้พอเราวางทิ้งไว้ค่ะ เฮ้ยเนื้อเขาก็เนียนเหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าดูดีๆนี่กลายเป็นว่าเขามีความฟู มีความฟูของนมค่อนข้างเยอะนะคะเนี่ย ลองดู เห็นไหมคะ อ่า เนี่ยค่ะ ตัวที่เราคุ้นเคย ชิมดีกว่า ลองชิมซิ ว่ารสชาติเขาต่างกันเปล่า จริงๆบอกว่าอันนี้เป็นการทดลองที่แบบว่าเร็วสุดๆเลยนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แค่อยากมาตอบคำถามเท่านั้นเองค่ะ อืม อันนี้นะคะก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเมจิที่เป็นตัวนมข้นจืดธรรมดาเนี่ยค่ะ เขาจะมีความเนื้อที่หนักกว่าบาริสต้า อันนี้ไม่รู้ว่าเรื่องจริงจริงหรือเปล่านะ ต้องบอกว่าเป็นคน เอ่อ เซนเซชันหรือการรับรสจริงๆก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้เรียกว่าพูดจากความรู้สึกส่วนตัวเอางั้นละกันนะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็น เป็นตัวไขมันต่ำนะคะ ไขมันต่ำเราก็ทำฟองได้นะดูสิ เออ จริงๆต้องบอกไม่ได้เอามาทดลอง ไม่ได้เอามาใช้เหมือนกันนะ วันนี้เป็นการที่แบบลองเลยอะแต่เราจะรู้สึกว่าเหมือนฟองเขาดูเบาๆหน่อย นี่นะคะ จะรู้สึกเหมือนฟองเขาดูเบาๆหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ อ่า นี่นะคะ ฟองดูเบาๆหน่อย แต่ แต่ก็ได้ฟองเนาะ ใช้ได้อยู่นะ อ่า เพราะฉะนั้นเอามาใช้ในร้านกาแฟได้ค่ะ ทำคาปูลาเต้ได้อยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวลองชิม อันนี้แบบไขมันต่ำ ชิมดู อืมเขาก็จะเบาลงแต่หวานแต่แบบความหวานมีความรู้สึกว่าคือกลิ่นนมกับความหวานอะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะแต่นี้ก็คือเนื้อก็จะเบาลงนิดนึง อืม โอเคต่อไปค่ะอันนี้เป็นแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะจริงๆอ่ะเคยคิดว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะทำฟองนมไม่ได้แต่ดูดิได้นะดูดิเนี่ยลองดู นึกว่าทำไม่ได้ทำได้ค่ะแล้วก็ดีด้วยเห็นไหมคะเนียนกริบเลยอ่ะอ่ะ เอ๊ะหรือจริงๆแล้วคือเครื่องเครื่องทำฟองคือเครื่องชงกาแฟดี เนี่ยเห็นไหมคะเนียนกริบเลยอ่า มาค่ะ ชิม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนตอนที่เทนมอะค่ะก็รู้สึกเหมือนเขาดูใสๆนะไม่นึกว่าแบบจะทำฟองนมได้ด้วย อืมอันนี้ก็เออเบาๆแหละ อืมแต่แต่นมเขาหวานนะของเมจิอ่ะมาต่อไปนะคะนี่เป็นแบบตัว lactose free ค่ะ ไม่เคยเอามาเล่นเหมือนกันค่ะแน่นเลยนี่ฟองเขาแบบแน่นกึกเลยแน่นมากเนี่ยคือเวลาตอนตักไปเนี่ยจะรู้สึกเลยค่ะคือมันจะมีความมีแรงต้านของฟองอ่ะเนี่ยแบบเราจะรู้สึกได้ว่าแบบมันแน่นเห็นไหมคะ อ่านี่ได้อยู่นะโอ้ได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 ้ ชิมค่ะ ทำคลิปนี้เสร็จก็อิ่มพอดี ชิมนะ อืมก็อร่อยอ่ะ จริงๆกลิ่นของนมเขาเหมือนเหมือนกันเลยนะแต่ lactose free กับมีความรู้สึกว่าเออเขาจะหวานอีกแบบนึงมันจะหวานไม่ค่อยเหมือนกับสี่ตัวที่ผ่านมาแต่บอกไม่ถูกนะว่ามันหวานยังไงแต่เป็นว่ามันมันจะหวานไปอีกแบบนึงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันจะมีความหวานแหลมกว่านิดหน่อยอย่างนี้นะคะต่อไปค่ะอันนี้เป็นตัวเอ่อ Go Max นะคะลองดู นี่จริงๆเนี่ยยังไม่ได้ไปศึกษาเลยนะคะว่า Go Max จริงๆเขามาไว้สำหรับแบบทำอะไรกันดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้ลองซื้อมาเป่าฟองนม อ่ะก็ได้ฟองเนียนๆนะคะเห็นไหม ฟองเขาก็เนียนๆเหมือนกัน อ่าถือว่าใช้ได้ค่ะชิมดีกว่า ว่ามันมันมันหนักกว่าเขาหรือเปล่าชิมดีกว่า ชิม อืมอืมตัวนี้จะรู้สึกแบบหนักกว่าจริงๆแหละ คือพอเข้าปากปุ๊บอะจะรู้สึกเลยว่าแบบคือเนื้อมันจะค่อนข้างหนักกว่าห้าขวดที่ผ่านมานะคะโอเคค่ะวันนี้ต้องบอกว่าคือไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์หรือเปล่านะคะแต่คิดว่าก็ คืออยากที่มาทำการทดลองเนี่ยเพราะว่าอยากจะมาตอบคำถามให้สำหรับหลายๆท่านที่แบบถามเข้ามาแบบเอ้ยนมเอ่อ low fat ตีได้ไหมนม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตีได้ไหมก็เนี่ยก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวเราซื้อมาแบบเออทุกนมเลยแล้วกันค่ะแล้วเราก็จะมาทดลองแต่เท่าที่ดูนะคะก็คือเราก็จะเห็นค่ะว่าแบบเขาก็ขึ้นฟองได้ทุกแก้วเลยนะทุกสูตรเลยนะคะอันนี้คือจากที่ทดลองวันนี้นะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นนะคะถ้าจากคลิปนี้แล้วสรุปแล้วนะคะทดลองเองแล้วก็วิเคราะห์เองค่ะว่าก็ทำฟองนมได้ทุกตัวเลยค่ะ เอ่ออาจจะเป็นที่หนึ่งเราก็อาจจะต้องดูเทคนิคในการทำนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นที่เครื่องชงกาแฟด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยใช้เป็นตัว ไอ บี เซเว่น มาก็เพราะว่าเวลาเราทำฟองนมต่อเนื่องต่อเนื่องก็ต้องใช้เป็นแบบว่าเครื่องชงใหญ่นิดนึงค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้แบบ ดึงไอ้น้ำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเสถียรนะคะ ถ้าลองดูแล้วนะคะ เห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมาช่วยตอบคำถามหรือว่ามีประโยชน์ก็มาบอกกล่าวกันได้นะคะ คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันก็ได้ค่ะ หรือกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงานกับ Oriental Coffee ก็ได้นะคะ หรือจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร เมนูแบบไหนก็บอกมาค่ะ เดี๋ยวเน่หาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปอุทิศตัวอีกแล้วค่ะ ก็มาชิมนมให้ดูเลยค่ะ แล้วก็มาทำฟองนมนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ